เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าวันฮาโลวีนในเมือง South Park จะเป็นยังไง ปกติแล้วฮาโลวีนก็เป็นแค่วันธรรมดาทำวันหนึ่งนะครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นหลังเมื่อแก๊งเด็กสี่สกุลเทพของเรานะครับต้องการที่จะไปตามล่า candy ในเมือง South Park นี้ แล้วฟาร์มบ้านจนของเคนนี่จะมีผลอะไรหรือเปล่าในฮาโลวีนนี้ แล้วก็รอไปติดตามชมกันในตอนนี้นะครับ South Park ฮาโลวีนและเนื่องมาจากนะครับว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะลงคลิปสักเท่าไหร่ เพราะงั้นผมก็เลยตัดสินใจที่ว่าจะลง part หนึ่งมาก่อนนะครับ เป็น part เป็น part อ่าจัดว่าเป็น part แบบเป็น spin-off แล้วกันก่อนเข้าเนื้อเรื่องนะครับ เพราะงั้นก็จะมีตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะฉายให้ดูครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าผมเอาคอมไปลง Windows ใหม่เสร็จแล้วผมก็น่ากลับมากัดต่อเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกคนในห้องที่ตั้งใจรอแล้วก็กดเข้ามาดูคลิปนี้ ในเดือนตุลาคมนั้นจะเป็นเดือนโปรดสำหรับเด็กหลายๆคนในอเมริกาหรือโซนฝั่งยุโรปนะครับ เพราะจะเป็นเดือนที่เป็นเดือนที่มีวันฮาโลวีน แต่ว่าในฮาโลวีนวันนี้จะแตกต่างออกไป เพราะว่ามันจะได้เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างตลอดกาล โดยในเรื่องในตอนนี้ได้เปิดมาที่มิสเตอร์แม็กกี้ได้เดินเอาขยะออกมาทิ้งเหมือนกับทุกๆวัน แต่ว่าวันนี้ได้ต่างออกไป เพราะว่าเขาได้สะดุดล้มกับสิ่งที่เรียกว่าสกูตเตอร์ จะล้มจะล้มละจะล้มละจะล้มละ แต่ว่ายังก่อนล้มดีฟ่าจากนั้นมิสเตอร์แม็กกี้ก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วมิสเตอร์แม็กกี้ก็ได้บ่นนะ เฮ้ยใครมันทิ้งสกูตเตอร์คนนี้วะเนี่ย เพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามก็เลยบอกกับมิสเตอร์แม็กกี้ไปว่า อ๋อ อันนั้นอ่ะมันคือ e-scooter แล้วเพื่อนบ้านก็บอกอีกว่าทุกคนการใช้มันสามารถไปได้ทุกที่แล้วเกิดใช้เสร็จก็วางทิ้งไว้ได้เลยมิสเตอร์แม็กกี้เลยถามว่าเฮ้ยแล้วมันมาจากไหนวะ เพื่อนบ้านก็บอกว่าไม่มีใครรู้เลย จากนั้นภาพได้กลับมาที่แก๊งสี่สกุลเทพราชาสวรรค์ของเรานะครับ ดูเหมือนกับว่าแก๊งนี้กำลังสนใจกับสกูตเตอร์อยู่ครับ เพราะว่าเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก สแกนได้เดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองเอามือถือหยิบขึ้นมาสแกนดูไหนดูซิแกทำอะไรได้มั่น เฮ้ยมันโหลดเสร็จแล้วเพื่อนๆ เอริกก็บอกว่าเจ๋งครับ ดูเหมือนกับว่าเอริกจะเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีนะครับ จากนั้นเมื่อโหลดเสร็จนะครับ สแกนก็ได้เปิดขึ้นมาดูนะครับ แล้วมันก็ได้ขึ้นว่าให้ใช้ credit card นะครับ เอริกก็ได้ถามสแกนนะครับว่าเฮ้ยให้ใช้แม่ของแม่นายหรือใช้ให้ใช้ของแม่ฉันนะ เพื่อนๆคิดว่าสแกนจะเลือกใช้ credit card ของแม่ใครครับ ใช่ครับ สรุปแล้วสแกนเลือกใช้ credit card ของแม่เอริกครับ เอริกก็หันไปนะครับ แล้วก็บอกเพื่อนเนี่ยทำนองเลยครับว่า อ๋อ credit card ของแม่ฉันนั่นคือ สาม เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า สอง สาม เอริกเลยถามว่าต้องการวีซ่าด้วยไหม แล้วเอริกก็บอกเลขวีซ่าแม่ตัวเองไหมครับแปดสองเก้าสองสี่สามแปด จากนั้นนะครับ เมื่อเด็กๆใส่ข้อมูลสำเร็จแล้วครับ ไอ้เครื่องสกูตเตอร์เนี่ยก็ได้ปลดล็อก และเมื่อสแกนขึ้นมาขี่บนสกูตเตอร์นะครับ สแกนก็ขี่เล่นไปสักพักนึงเอริกก็บอกว่า oh my god มันดูโง่นิดหน่อยแล้วมันก็เจ๋งมาก แล้วจากนั้นคายคิดอะไรครับอะไรได้ครับ โอ้ oh my god oh my god ฉันคิดแผนได้แล้วสำหรับฮาโลวีนปีนี้ พวกเราจะใช้เครื่องสกูตเตอร์ในการขับไปทั่วเมืองกัน เพื่อที่จะได้ลูกฝาดให้ได้เยอะที่สุด เอริกก็เห็นด้วยครับ ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เอริกก็จะทำตามแผนของคายนะครับ แต่แล้วเคนนี่ก็ได้พูดแย้งขึ้นมาครับ เอ้ยเพื่อน อ๋อใช่ เคนนี่ไม่มีมือถือนี่นะ เอาละครับ จะเป็นไงต่อไปครับในเมื่อเคนนี่ไม่มีมือถือครับ แล้วก็ทุกคนต้องการใช้มือถือที่จะขี่สกูตเตอร์เพื่อไปขอขนมบ้านอื่นๆนะครับ เรื่องราวน่าติดตามขนาดไหนก็สามารถติดตามได้ใน part ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นถือว่าเป็นน้ำจิ้มเฉยๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ